สิบองศาเลยครับ ผมที่เที่ยวมาหลาย อี พี ผมชอบให้คะแนนสถานที่ต่างๆ และที่นี้ผมก็ให้สวยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยเที่ยวมา ผมไม่ชินกับผู้คนที่มากในสถานที่เที่ยว ปกติผมไปแต่ที่เที่ยวที่ไม่มีคน และผมก็ปลีกตัวออกมาจากผู้คนมากมาย และผมก็เจอที่สงบ แต่มีคนอยู่บ้างเล็กน้อย มันเป็นยอดภูเขาเล็กๆ ระหว่างถนน แต่ความสวยไม่แพ้ด้านบนเลย บรรยากาศในตอนนี้ วิวเป็นภูเขาปกคลุมด้วยหมอก มีสายลมมากระทบบนผิวเรา ทำให้รู้ว่าปลายหนาวนี้ยังหลงเหลือความหนาวอยู่บ้าง บวกกับแสงแดดอ่อนๆที่ส่องลงมาเพื่อที่จะให้ความอบอุ่นอยู่บ้าง
โอ้ โห นี่สไตล์บอสน้อยอ่ะครับ วิ่งดิ ว่าอะไรล่ะ ดูรถมาครับ
และพี่ๆคนขับรถก็รอรับคนที่เดินลงมาเพื่อขึ้นรถ ตอนแรกผมกะจะเดินลงไปจนถึงข้างล่าง แต่พอเดินแค่สองโค้งเท่านั้นแหละครับ ดีที่รถเขายังมารับ คนบนรถก็กลัวผมตกรถเรียกให้ผมไปนั่งที่ดีๆ แต่ผมบอกไม่เป็นไรครับ เราได้เห็นน้ำใจเพื่อนร่วมทาง ขอบคุณมากเลยครับ แล้วผมก็นั่งมาหลายโค้ง มีโค้งหนึ่งหน้าผมเกือบคะมำดิน ผมนั่งย่อๆ มือขวาจับราวไว้ อีกมือจับกล้อง มันก็โยกเยกน่ากลัวที่จะตกอยู่
ไง ตอนพอตอนที่เดินขึ้นมากูเห็นเห็นร้านนี้แล้วก็กูก็
ไม่เห็นชั้นสองไง ชั้นสองไม่เห็นไงตอนแรก
อันนี้ก็มีเขาเปลี่ยนเหมือนกัน ยังมีอ่ะว่าน่าจะเดี๋ยวกว่านั้นก็ว่า
เอออาหารตามสั่งไม่มี
เนี่ย
เอาเปล่าโอ้กาแฟดริป
ทำไมอ่ะ ขอได้ไหมอ่ะ กินกาแฟเอ้ยไม่เป็นไร เขาต้องขับรถกินกาแฟไง ต้องกินกาแฟต้องขับรถไง
และเราก็จะกลับที่พักเรา ไปเตรียมตัว ที่จะไปสถานีต่อไป Let's go ปะ ไปกัน และที่นี่ก็คือถนนคนเดินเชียงคาน และผมกับเพื่อนก็จะคุยภาษาเพื่อนกัน ไปดูความฮาความบ้าได้เลยครับ
เออไปอย่างนี้นะครับ
หาอยู่ก็อยู่
เดี๋ยวเราจะมากินเมี่ยงคำนะครับอยู่ที่เชียงคานครับ ไม่เอาเอาเข้าเลยเข้าซีนเลยเออกูไม่สนแล้วกูจะยิ้มเลย
那主要是嘛，
เดี๋ยวแม่เคลมาเคลมาซาลา
你这什么呀？在在等下我什么也是海龙的话，
เซ ซามาคาลาโมฮาลาคาเซ่เลคมาคาลา
อันนี้ก็อัน อันนี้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 นะ
พอแล้วไอ้เมี่ยงคำครับ
ไม่เราเราเราอันนี้เป็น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 ครั้งแรกนะครับที่
อ๋อ
ลองลองกิน
ใส่บ่ได้ได้ซื้อกิริเจ้าคือใส่ได้อ๋อสองเจ้ามาคาลามาเหรอ
กินอ่า
ไม่แฟนมึงอยู่ไหนล่ะ
นะ แฟนแฟนหายแล้ว อร่อยปะ
หมุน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 
อร่อยเนาะ อร่อยอร่อยอร่อย
อือหือ เฮ้ย แบบ น้ำจิ้มมัน เขาเขาเรียกว่าอะไรน้ำจิ้มไหมใช่ไหม
มัน
มัน
มันเหมือนจะมีน้ำจิ้ม
เข้มเข้มข้นมากเลยครับ
อ่าหวานหวานหน่อยหน่อย
อ๋อ
แล้วก็มี แล้วก็มีพริก มีพริกแล้วก็มี
โอ้อร่อยมากเลยครับ
อร่อย
อร่อยครับอร่อยครับ
เออเนี่ย ลองดูอร่อยอร่อยเนี่ยตรงนี้
เป็นไงครับ
เผ็ด แล้วก็เผ็ด
โต๊ะตกใจผมเงี้ย อยากอยากแบบ อยากเป็นแจ็คแป๊บโหยอ่ะ กูเป็นได้เนี่ย
อร่อยไหมอร่อย อร่อยนะ ฮะ
กูถ่ายหมดแล้วช่วงนี้
ตอนนี้
เป็นไงครับ
เดี๋ยวเราตอนนี้เรากำกำลังตามหา
อากาศไม่ค่อยหนาวนะครับทีนี้ครับ
อีกเออ อีกหนึ่งเมนูนะครับ
เมนูติดต่อไปคืออะไรครับ
เป็น พิซซ่าเวียดนาม
โอ้โห
กำลังตามหา
เราเดินไปเรื่อยๆครับ
ไหน
เขาทิ้งเราแล้ว
โน่เอาเปล่า เฉียบน้อยเอาเปล่าลองดูไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่เอา
ยังกินไม่หมดเลย
นี่ไงเตียง พี่ชายเป็นหนังเตียงพี่ไข่เจียวอ่ะ อันนี้อันนี้คือไข่เจียว มันมันมีไข่ อันนี้ไข่เจียว
ไข่ไข่
ไข่เจียวทรงเครื่อง
อ่า มาอีเลยไปนะ แม่งมันจะจิ้มตาเขาเจ้าอยู่
อร่อยไหมมึงว่า
อร่อย
อร่อยนะอร่อย เป็นแบบ หวานหวาน แล้วก็
พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็แบบ
ไป
เออเออ
แบบนิ่งๆพอ
พูดถึงว่าผัด
cho mà chế gần mà hơn mà sao tôi muốn khơ là mà khơ
เป็ดเป็ด
แต่เคอเมอเขา เขาไม่รู้จักเราเนี่ย
คุณหนังสอนหนังมา
ตามมาเก้มาเคยเลยมาสั
เดี๋ยวจะหนังมาเสียนะ
อะไรมันเข้าหัว
ได้ยังส่วนหมดเลยอ่ะ
เห็นไหมไม่มีอะไรโดนเรา ไปไหน
ข้าวจี่โบราณ ข้าวจี่โบราณ
แบบยังจี มันเป็นยังไงเขาอยู่โบราณ
แบบนี้นะ เนี่ยเขาแบบไหน
ใช่อยู่ทางนู้น
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
มึงอ่านกูด่ะ ไปไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้เราเราเจออีก
หาเพื่อนร่วมทาง
เราเจอเมนูที่ตามหานะตอนนี้
พอแล้วพอแล้วไปคน ลงป่านี่ตายเลยนะ